สวัสดีครับพบกับโจคนสวนแล้วก็มื้อนี้ก็วันว่างๆก็ เตรียมรถกันครับ ซิมมันหัวครับซิมกระบอกตัวนี้ครับ กระบอกตัวนี้หัว ก็ เลยถอดออกเปลี่ยนมันก็บ่หัวแห้งดอกครับก็หมดเป็นทางหมดละน้ำมันเฮลิก มันหัวตอนแรกก็ซึมๆแหละก็คิดว่าสิบ่เป็นหยังหลายก็ มันก็หัวครับก็เลยปล่อยก็เลยแกะออก เปลี่ยนซิมใหม่ครับ เปลี่ยนก็บ่แพงดอกครับ เปลี่ยนครับถ้าเปลี่ยนเองนี่ครับเฮ็ดเองทำเองครับ ก็ซิมตัวหนึงก็100กว่าบาท150 160นี่แหละครับ ไปซื้อในตัวเมืองอุดรครับ มีหมดอะไรแน่ครับ มือนั้นก็เปลี่ยนกระบอกตัวยกข้างครับ ยกหน้ายกหลังครับตัวนี้คือยกหน้า กับยกหลังครับ ตัวนั้นยกข้างครับข้างขวาข้างซ้ายครับ ก็ได้เปลี่ยนก็เหลืออยู่ตัวเดียว ก็ซื้อมาเพื่อน้ำมันคู่หนึงครับ ซิมครับ ก็วันว่างๆก็เฮาก็เตรียมพร้อมรถจักหน่อยครับ อันใดบ่ดีเฮาก็เปลี่ยนออกครับ รถนี้ก็อีกจักหน่อยก็สิว่าสิเกี่ยวเขาใหญ่เขานั่นครับ เดี๋ยวนี้เกี่ยวเขาดออยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพิ่นไปมุดตมมาครับ รถมุดตมครับ เกี่ยวตมได้ครับเพิ่นว่าครับ เพิ่นมุดตมตมขี่ตมขึ้นมาหมดเลยครับ ถึงเวลาเพิ่นว่าสิมุดน้ำให้เบิ่งครับรถคันนี้ครับเกี่ยวในน้ำเลยครับเกี่ยวใต้น้ำครับวางเสียครับ ก็โอเคครับครับ สร้างกับมันสร้างหยังนะครับสร้างคำพ่อครับ สร้างแท้เลยครับคำพ่อครับถ้าคำพ่อค่อยว่าเป็นสร้างครับ
เอาเปลี่ยนเลย
นั่นแหละครับ เฮ็ดออกยากยากครับตัวปีนตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยได้แกะจักเทื่อครับแตะพัดนั่นอยู่ ญี่ปุ่น ออกมาเมืองไทยก็บ่เคยได้แกะแกะออกนี่ตอกออก
เอ้า ใส่เลยตัวนี้
มัน
โอ้โหแม่นคนละตัว คำพอเลยตัวนี้
ครับ คำพ่ออีหลีครับ คำพ่อคิดพ่อก็เลยได้แกะ เพิ่นว่ามันบ่หัวแห้งเพิ่นเลยบ่คำพ่อซื่อ เพิ่นก็เลยนั่น นี่ทั้งใต้ก็ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนแล้วครับตัวนี้ก็ยกหน้ายกหลังครับ ก็เปลี่ยนก็บ่หมดหลายหรอกครับ ค่ารถค่าเรือก็จะมัน200-300นี่แหละครับ ค่าอยู่ค่ากินอีกค่าอยู่ค่ากินเหลือแพงครับ เป็นพันหมดแล้วครับค่าอยู่ค่ากินครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ อันใดที่เฮา ว่ามัน พังมันเพ่เฮาก็ฟ้าวซ่อมครับ ฮอดหน้าเกี่ยวข้าวใหญ่นี่อันตรายครับ สิมาช้าก็บ่ได้ครับก็ ถือว่าโอเคครับแล้วได้ยินนั่นเพิ่นนั่น มาว่าอยากให้เกี่ยวน้ำแหน่ลุยน้ำเบิ่งแหน่ก็สิ เกี่ยวให้เบิ่งอยู่ดอกครับพอสิมุดตมมุดน้ำให้เบิ่งนะครับ เอาครับเอาแค่นี้ก่อนครับซ่อมรถกันครับครับผม ครับผมให้ว่าไปทดลองเบิ่งจักสิหาอะไรนะครับ นี่หยอดน้ำมันเครื่องครับหยอดทุกอย่างเลยครับ เอาเปียกๆเลยนะครับอย่าแพงน้ำมันเครื่อง ครับ เอาคักรถอย่าแพงครับ เอาแพงเนี่ย ที่บ่ดีครับ มันเครื่องใส่หลายเลย ครับ เพิ่นซื้อน้ำมันเครื่องมาไว้ตลอดน้ำมันเก่าละบ่แม่นน้ำมันใหม่เด้ออย่าไปเอาเด้อน้ำมันใหม่ มันเก่า น้ำมันเก่าก็ซื้อน้ำเขาเจ้าน้ำร้านซ่อมเขาเจ้าก็สิขายให้ ใส่กะทิขายให้ เอาหยอดคักเลย อย่าว่ามันเปียง หยอดนั่นตัวนั้นแล้วก็หยอดอีก เพื่อมัน ให้มันคักๆโลดคักใจเลยครับ ตัวนี้ครับ วันนี้ก็ ไปติดตามอยู่หม่องหน้างานนะครับ สิออกไปจักหน่อยครับแค่นี้ก่อนครับครับผม ครับผมฮอดหน้างานแล้วครับเนี่ยครับมีแต่หญ้าครับเขาก็บ่ค่อยมีหรอกครับนะครับเกี่ยวร่องเมืองครับ นั่นครับแก้ไขแล้วมันก็ออกดีครับ ครับเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดครับ ครับ หญ้าหลายกว่าเขาครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวหญ้าครับ เพิ่นว่า นะครับ เกียร์แปน6ครับ ครั้งที่3ครับ ซ่อมแล้ว นี่ตาสร้างครับยืนกันหมดเลยครับ สร้างคำพ่อครับ นะครับ ครับเห็นบ่ครับเขาก็ล่มนี่ครับเขาล่มเบิ้งเขาล่มด้วยครับ มันดีเกี่ยวได้บ่ครับเดี๋ยวเบิ้งครับ เสียมันดีเกี่ยวเองครับนะครับ แก้ไขมาแล้วจะเป็นยังไงครับ ครับ เกี่ยวเขาล่มครับเบิ้งครับ ครับ เอาง่าส่วนเอาครับ ง่าส่วนไป เนี่ยครับตัวการครับ เขาก็ต้องเอาออกจักหน่อยครับ ครับ หญ้ากับเขาซ้ำๆกันครับ ผมว่ามันปลูกหญ้านะครับบ่แม่นปลูกเขาหรอกครับ เสียเพิ่นปลูกหญ้าครับเพิ่นบ่มีเวลามาเบิ่งครับ3 เดือนครับ ตัดต้นเขาต้นหญ้าต้นหญ้าเรื่องเขาครับ นี่นะครับ โอเคครับ ได้อยู่ครับเอาง่าลงหน่อยๆก็พอ ง่าอย่าติดดินครับแขวมันนะอย่าติดดินครับนะครับแขวนี้ ง่ามันครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม บรรยากาศ ครับ โอเคแล้วครับ มีแต่หญ้า ต้นหญ้าหลายก็ต้นเขาครับ ก็โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ ต้นเอียงบุเขาเลยเนาะต้นแมงข้ามเลยครับ ต้นแมงกวง นะครับถ้ากันเจ็บเลยแมงกวง อยู่แถวบ้าน นี่ก็หลายอยู่ครับแมงกวง นี่แมงข้าม ชาวบ้านเขาว่าแมงข้าม ใส่กิโลขึ้นครับเป็นกันแท้ครับ แค่อะไรตัดครับ แค่ขาดตัว นี่ครับแค่ครับแค่สูง ครับ ครับ ตอนแค่มันสูงอยู่แล้วครับคันแท้นี่คือแค่ขาดโซ่บ่ได้ ขาดโซ่หรือว่าน้ำซอจะละพังเนี่ยครับ แต่ภาษาไทยเพิ่นวางในบ่น้ำเซาะพังนี่บ่คันแท้พัง นะครับ เพิ่นปลูกเชือกปลูกเขาหรือปลูกหญ้ากันเนี่ยพูดเลยครับเขาแก่เพิ่น บ่มีเวลาครับ ครับ ครับ นี่ครับล่มกล้วยกันไปแหละครับเห็นบ่ครับ เขาล่มครับล่มห่างเลยครับนี่ครับ ลองเบิ่งครับ เป็นยังไงครับล่มห่างครับ การตัดครับ แต่หญ้าก็เขาเดียวครับ ว่าผมก็ว่าเกี่ยวหญ้าถ้ามันคู่ตาอาจจะบ่เกี่ยวครับจังซี่ครับ เพราะว่าหญ้าหลายกว่าเขาครับ แต่ตัวนี้บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันบ่ได้ปั่นเลยครับ มันออกมาเป็นเฟี้ยงเป็นเส้นครับ การตีก็สิตีเอาแต่เม็ดเขาครับ ครับ นะครับ เขาห่างครับ ผมก็ว่าโอเคยังมาอยู่ครับ โอเคอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยครับ จะเป็นจั่งใดครับ คลิปนะครับ มื้อนี้ก็มีลูกชายสามคนนะครับ มาซอยพ่อเกี่ยวข้าวข้างกันแทครับ อันนี้เกี่ยวข้าวข้างกันแทครับ คือแถวบ้านผมนี่ก็ต้องมีผู้หนึ่งเกี่ยวข้าวข้างกันแทครับ ออกจากกันแทให้เพิ่นครับ ที่เฮาเกี่ยวบ่ถึงครับ อีกหน่อยก็มีผู้ใดแล้วครับ นั่นมีแต่ลูกมีแต่หลานนะครับ นะครับ บ่มีหยังดอกครับ เบิ่งแต่แมงคามครับ ข้างหน้าครับ หั่น ครับ อย่างน้อยติดตามอีกครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ แค่นี้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวให้สุดท้ายไปเบิ่งเขาเป็นจั่งใดครับ เขาข้างห่างๆ ครับ เขาแค่นี้หน่อย